สิบข้อที่ไม่มีใครกล้าอ่านกล้าออกข่าวในสื่อทั่วไปนะฮะ
อืม อืม
วันนี้เหลือข้อเดียวซึ่งเป็นหัวข้อเดียวที่เขียนเรียบง่ายที่สุดนะระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง หลวงพ่อพูดเรื่องนี้หน่อยครับ
อย่างนี้ก็บอกไอ้คำว่าแท้จริงตัวเนี้ยมันอธิบายได้ชัดว่าที่แล้วมา จริงไม่จริงอยู่ในใต้รัฐธรรมนูญจริงหรือไม่จริงคล้ายๆกับว่าไม่เชื่อมั่นว่าที่แล้วมาอยู่จริงยังจะมีอะไรต่ออะไรที่เขาคิดว่าน่าจะให้เป็นเหมือนอย่างอะไรอังกฤษหรือต่างประเทศ
มีคนถามว่านักเรียนชูสามนิ้วเนี่ยเป็นยังไงลุงป้อมบอกว่าเออไม่มีอะไรก็แค่ลูกเสือ
<laughs> ชาติศาสนา แต่มาสองวันได้ยินมันเว้นชาติศาสนา ไม่ต่อด้วยพระมหากษัตริย์
นั่น
มีอยู่หมวดม็อบหนึ่ง
รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศทุกวัย ดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณได้ณบัดนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชม นี่คือรายการกัลยาโณโอเค วันนี้เรากลับมาที่วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีอีกครั้งนะครับ ด้านหลังที่เห็นคือน้ำตกสวนธรรมนะครับ แต่วันนี้เรา ปิดน้ำตกไปก่อนชั่วคราวเพราะว่าจะได้ยินเสียงการสนทนาที่ชัดเจนขึ้นนะครับ รายการกัลยาโณโอเครายการสนทนาการบ้านการเมืองและเรื่องศีลธรรมกับพระคุณเจ้าพระพยอมกัลยาโณกับนมัสการพระคุณเจ้าครับ
ก็เจริญพร
พ่อครับตามธรรมเนียมผมนะฮะเข้ามาเนี่ยไหนก็ไหนๆแล้วฮะขออนุญาต ขายของนะครับ คือวันนี้เรามาทำสังฆทานแทนท่านผู้ชมนะฮะหลวงพ่อวันนี้มามีมาเจ็ดชุดเหมือนเดิมฮะหลวงพ่อ ก็เหมือนเดิมฮะถือว่ายังไม่มากแต่ก็ มีบางท่านรวบรวมมาให้เลยห้าชุดอย่างเงี้ย
อืม อืม
ก็ก็ดีนะฮะท่านที่ดูแล้วสนใจจะรวบรวมมาก็ไม่เลว
เขาเรียกฝนฝายในกิจที่ชอบ
ครับแต่มีท่านหนึ่งฮะ เอ่อขอสั่งซื้อสังฆทานฮะบอกว่าขอไปทำวัดอื่น เราบอกว่าได้เลยครับทำที่ไหนก็ได้นะ
ได้เลย ใช่
<laughs> ยินดีเลยฮะแล้วก็ส่งมอบไปให้เรียบร้อยนะฮะส่วนว่าในรายละเอียดของสังฆทานชุดไหนชุดไหนมีอะไรบ้าง ติดตามผ่านทาง ไลน์ แอดโลกวันนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้นข้างๆนี้นะฮะหลวงพ่อครับขออนุญาต เรียนถามหลวงพ่อเลยนะครับวันนี้ขัดใจท่านผู้ชมแน่นอนครับ เทปนี้และเทปหน้าคุยเรื่องการเมืองอย่างเดียวเลยครับ <laughs> หลวงพ่อครับเมื่อ ล่าสุดนะผมใช้คำว่าล่าสุดแล้วกันเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีการชุมนุมฮะหลวงพ่อ ที่ถนนราชดำเนิน แม้พอชุมนุมถนนราชดำเนินเนี่ยหรือว่าอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยอนุสาวรีย์รัฐธรรมนูญเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์เลยนะหลวงพ่อ คือคือนานๆจะมารวมกันตรงนั้นทีหนึ่ง
อืม
เอ่อ ไม่อยากบอกครับคนมากหรือน้อยเพราะว่าเราเวลาพูดว่าคนมากหรือน้อยเนี่ยมีคนทั้งชมทั้งว่าหลวงพ่อ <laughs> หลวงพ่อคงได้เห็นได้เห็นบ้าง
หาว่าเติม หาว่าเติมตัวเลขมั่งหาว่าตัดตัวเลขมั่ง
อ่ะหลวงพ่อครับ ถามเลยฮะ คราวนี้หลวงพ่อรู้สึกยังไงบ้างฮะในฐานะที่เห็น ว่าเรียกว่าม็อบก็ได้ฮะ มีความก้าวหน้าของม็อบเหมือนกันนะหลวงพ่อ
โอ้พัฒนาไปเยอะเช่นอามาว่าการไม่ค้างคืนเนี่ย การไม่มั่วสุมกันอยู่ดึกดึกดื่นดื่นค้างคืน โอกาสไปพักสมองการคิดไตร่ตรองในการที่จะเดินม็อบไปอย่างมีประสิทธิภาพ จะสูงกว่านอนค้างคืน แล้วก็อยู่หลายๆวันการที่จากบ้านจากเรือนมาอยู่หลายวันเนี่ย อารมณ์กับ ที่บ้านกับที่นั่นน่ะมันต้องเปลี่ยนกันไปพอสมควรเพราะนั้นการจัดม็อบครั้งนี้ แล้วก็หลายๆ กระแสเสียงนะ อาตมาเห็นสว สว ที่เป็นพวกทนายอะไรเงี้ย
สวไม่ได้แปลว่าสูงวัยนะครับ
ใช่ ที่เป็นพวกทนายเนี่ย
ฮะ
รู้สึกมีท่าทีเปลี่ยนไปเยอะ เมื่อก่อนนี้แข็งเปรี้ยง ตอนนี้ชักเริ่มโอนอ่อนผ่อนปลน ได้ดีกว่าเก่า ท่าทางมันน่าจะดีขึ้น น่าจะไม่เป็นไปตามโหรพยากรณ์มั้ง
<laughs>
ที่บอกว่าจะเปลี่ยนแปลงจะนองเลือดหรือจะ ปฏิวัติซ้อนไอ้ปฏิวัติซ้อนนี่มันก็ไม่แน่เหมือนกันนะนะพอบอกไม่ไม่ไม่แต่ทำทุกทีที่แล้วมา
อืม <laughs> ใช่ใช่
เออ
แต่ว่าจะพูดถึงอ่ะเออมันมันมีความแปลกนิดหนึ่งอะหลวงพ่อโอเคหลวงพ่อพูดถึงสวผมก็แซวว่าสูงวัยจริงๆคือสมาชิกวุฒิสภานะฮะแต่ในความที่หลวงพ่อหมายถึงก็หลายท่านนะทนายวันชัยทนายหลายๆคนนะฮะที่ที่ออกมาพูดกัน มีข้อสังเกตนะหลวงพ่อ วัยรุ่นเยอะมากเลยครั้งนี้
อืม อืม
ปกตินี่จะเขาเรียกว่าม็อบลุงป้าน้าอานะคราวนี้ม็อบ
อืม
เด็กลงฮะหลวงพ่อ
โอ้นั่นสิไปถึงมัธยม หน้าเสาธง <laughs> มีการยก สามนิ้วกันเนี่ย เหลือเชื่อเลย
<laughs> ทีนี้หลวงพ่อขออนุญาตแล้วกันไหนๆก็พูดถึงเรื่องยกสามนิ้ว คือล่าสุดเนี่ยมีมีคนถามกันไอ้สามนิ้วนี่มันคืออะไรคืออะไรกันแน่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมผมขอสรุปนิดนึงให้ท่านผู้ชมฟังไปด้วยนะเนี่ยไหนไหนไหนก็ดูรายการแล้วก็อาจจะจะเรียกว่าเป็นความรู้ก็ไม่เชิงนะเอาเป็นว่ามันมันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วเรารู้ไว้แล้วพร้อมๆกันผมขออนุญาตหลวงพ่ออ่านนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะได้ไม่หลุดข้อความเพราะบางที
อืม
พูดผิดไปก็เดือดร้อนนะฮะ เขาบอกว่าสามข้อเรียกร้องของคณะประชาชนปลดแอกเมื่อเมื่อก่อนเรียกเยาวชนปลดแอกนะแล้วก็ตอนนี้เป็นประชาชนปลดแอก บอกว่ารัฐบาลต้องหยุดคุกคามประชาชนข้อแรก นะอันที่สองรัฐบาลต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยเจตจำนงของประชาชน อันที่สามคือรัฐบาลต้องยุบสภานะคือหลังจากนั้นต้องยุบสภาเปิดทางให้ประชาชนแสดงเจตจำนงอันนี้คือเขาเรียกว่าสามข้อเรียกร้องแรก
อืม อืม อืม
แต่เขาบอกว่าอย่างนี้ฮะหลวงพ่อ มีบนหลักของสองจุดยืนนะเขาเรียกสาม สองนะฮะหลวงพ่อ
อืม
อันที่สองคือเขาบอกว่าสองจุดยืนนี่คือหนึ่ง ต้องไม่มีการทำรัฐประหารเมื่อกี้หลวงพ่อพูดว่า
อืม
มีปฏิวัติซ้อนจริงๆบ้านเราผมผมขอแทรกนิดหนึ่งบ้านเราเนี่ยเวลาเรียกปฏิวัติกับรัฐประหารนี่มันคนละความหมายกัน
อืม
แต่การเรียกปฏิวัติมันดูดีไงหลวงพ่อเพราะฉะนั้นอะไรทำไม่ดีแล้วเรียกดีๆมันก็กลายเป็นดูดีนะ
อืม ใช่ ที่มีคนเอาดอกไม้ ไปให้ได้
ใช่ใช่ ถ้าเรียกรัฐประหารอาจจะไม่มีใครไปให้นะฮะโอเคบนหลักการสองข้อสองจุดยืนเนี่ยก็คือหนึ่งต้องไม่มีรัฐประหารนะฮะไม่มีการทำรัฐประหารข้อที่สองคือ
อืม
ต้องไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติด้วยนะฮะ
อืม
ครั้งนี้มาแปลกคือเหมือนกับว่าไม่เอานะอย่าไปรวมกันนะ
แปลกแปลก อย่างนี้ท่านชวลิตคงงงเอ๊ะบทเสนอของเราทำไมถูกปฏิเสธ ท่านแรกเลยรัฐบาลแห่งชาติ
แรกเลย นะฮะแล้วทีนี้ข้อสุดท้ายหลวงพ่อ เขาเรียกว่า อีกหนึ่งความฝัน จริงๆอันนี้นะฮะเรียนท่านผู้ชมนะฮะก็คือมาจากสิบข้อคราวที่แล้ว
อืม
ที่บางทีเราก็ไม่กล้าอ่านนะหลวงพ่อหลายๆทีวีก็ไม่กล้าอ่านแต่ครั้งนี้ผมคิดว่าเขาปรับตัวนะหลวงพ่อ
อืม อืม
เปลี่ยนเป็นว่าอีกหนึ่งความฝันนะฮะ
อืม
ผมว่าอ่านได้นะฮะผมขออนุญาตอ่านแล้วกัน
อืม
เขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความฝันที่คณะประชาชนปลดแอกหวังให้เกิดขึ้นในประเทศไทยก็คือ ผมจะอ่านคำต่อคำเลยนะฮะ
อืม
การมีระบอบประชาธิปไตย ที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง เขาบอกว่าซึ่งความฝันนี้ไม่ใช่ความฝันอันเลื่อนลอย แต่สามารถเกิดขึ้นจริงได้ตามกระบวนการ รัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยอย่างแท้จริง มันความชัดเจน ไม่ไม่ได้หมายความว่าจะยกเลิกสิ่งที่พูดไป
ลบล้างเลิกยกเลิก
แต่แต่พยายามอธิบายความใหม่ให้
เพียงแต่ว่า
ให้สื่อแม้กระทั่งอย่างเรานะอย่างช่องเราเนี่ยไม่กล้าพูดนะหลวงพ่อ
อืม อืม
ก็กล้าอ่านมากขึ้น นะฮะหลวงพ่อมีความเห็นยังไงบ้างครับกับภาพรวมสาม
<laughs> แม้แต่ เดี๋ยวนี้
สอง หนึ่งนี่ฮะ
เดี๋ยวนี้ไม่น่าเชื่อว่า บางช่องเนี่ย เห็นข่าวว่า ไปในบางที่เขาไล่เลยนะบางช่องที่เอียง ของเราไม่รู้โดนไล่ไม่ไล่
อ๋อไม่เป็นไรผมผมอาศัยวัดอยู่ฮะ
อ้าว
<laughs> ตอนนี้
เอาตอนนี้คำว่า สามที่แรกเนี่ย
ก็คือก็คือหยุดคุกคามประชาชนร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ให้ยุบสภา
เออ อืม อืม
หลวงพ่อมองไงฮะ
ร่างเนี่ยตอนนี้ไงก็ต้องได้ร่างกันแน่ เพราะว่าของเก่ามีปัญหาแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาทุกข้อ ก็เลือกเอ่อทำใหม่เป็นข้อข้อไป ไอ้ข้อไหนที่ดีมีประโยชน์ก็เอาคงไว้ ไอ้อย่างนี้ก็ดีแล้วส่วนเรื่องของการคุกคามเนี่ย มาว่าเวลานี้รัฐบาลก็ถอยไปเยอะนะ ถึงแม้ว่าจะมีพูดขู่บ้าง <laughs> อย่างท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาอาจจะโดนหนักหน่อย แล้วก็ทหารเองตำรวจเองก็ออกมาพูดชัดว่า เราก็ไม่อยากจะไปทำอะไรนักลงนักเรียนนักศึกษาเพราะทำแล้วมันปัญหาเพิ่มเยอะ เขาก็ไม่อยากจะทำ แน่นอนเรื่องอารมณ์อยากทำเนี่ยมันต่างกว่าก่อน
อืม
เมื่อสมัยก่อนตอนที่เกิด แขวนคงแขวนคอทิ่มแทงกันเอาศพไปทิ้งเกินเนี่ยมันมีอารมณ์อยากทำเยอะ
อืม อืม
แต่ตอนนี้อารมณ์เกรงขามว่าทำแล้วจะมีปัญหาตามมาดีไม่ดีทำให้ตัวเองอยู่ในประเทศลำบาก
อืม
ก็เลยคิดว่าคุกคาม รุนแรงน่าจะเบาลง
ตัวนักศึกษาเองอาจจะมองเรื่องการคุกคามนี่หมายถึงการออกหมายจับหมายเรียกแล้วก็ไปจับตัวด้วย
แล้วก็ถูกแล้ว ก็นั่นแหละถึงจับตัวไปก็ไปให้ประกันให้ปล่อย
อ่าใช่
ไม่เอาไปทุบไปตีอ่ะพูดง่ายๆ
อืม
สมัยก่อนมันมีเหมือนกันนะ
อืม
จับไปแล้วก็หายไปเลยก็มี
อืม
เนี่ยก็ลำบากแต่เดี๋ยวนี้ รับประกันว่าจับแล้วก็จะไม่ทำไหน
อืม
แล้วก็ไม่ช้าก็ปล่อย
ครับ
เพียงอาจจะไปปรับทัศนคติอะไรนิดหน่อย
อีกข้อก็คือบอกว่าเสร็จแล้วต้องยุบสภา
อ่าไอ้นี่ไอ้นี่ก็ขอให้ทำให้เสร็จก่อนเมื่อรัฐธรรมนูญร่างใหม่เสร็จเรียบร้อยก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
อืมอืมอืม
ตามขั้นตอน
ถือว่าสามข้อนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรเป็นตามตามปกติใช่ไหมครับ
ไม่มีมันก็ขอให้ทำอย่าให้มีใครไป ยุยงปลุกปั่น ให้มันเกิดเรื่องรุนแรงขึ้นมาทำไปตามธรรมชาติน่าจะไม่มีปัญหา
อืม อ่า แล้วบนหลักของสองจุดยืนฮะหลวงพ่อที่บอกว่าหนึ่งต้องไม่มีการทำรัฐประหารอีกสองไม่มีการจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติหลวงพ่อมองเรื่องนี้ยังไงครับ
<laughs> ไม่ทำรัฐประหารเนี่ยปรามไว้ได้ก็ดีและถ้าหากทำเนี่ย ไม่ควรจะปล่อยมีนิรโทษกรรมของพวกตัวเองที่ทำเอาไว้เหมือนก่อน อย่าทำเกาะคุ้มครองตัวเอง ไว้แบบชนิดที่มันก็ทำให้ย่ามใจสิ
อืม
ก็ก็เราทำร่างไว้แล้วนี่
อืม
มันไม่มีคดีติดตัว มันก็ทำได้ ไอ้อย่างเงี้ยก็ควรจะมีตัวกฎหมายซะว่าถ้าใครทำต้องเป็นยังไง
อืม แต่จริงๆการรัฐประหารก็พัฒนาขึ้นนะฮะคราวที่แล้วนี่พัฒนาถึงขนาดว่าออกกฎหมายว่าไม่ผิดในอดีตปัจจุบันและอนาคตนะครับ
ใช่ <laughs>
<laughs> อันนี้เหมือนแซวนะฮะแต่จริงนะฮะ <laughs> นะครับ
แต่ในต่อไปนี้ คงจะ มีการกำหนดลงไปแน่นอนว่าถ้าทำเนี่ย จะต้องได้รับอะไรบ้าง
อืม
ไม่ใช่ทำแล้วก็ลอยนวลกันไปเหมือนแต่ก่อน
จริงๆเนี่ยถ้าถ้าดูตามรัฐธรรมนูญนะหลวงพ่อนะ ไม่น่าทำได้อยู่แล้วฮะเพราะเพราะว่าในในหนึ่งในข้อรัฐธรรมนูญเขียนว่าห้ามทำรัฐประหารนะ
ถ้าได้อยู่ มันไม่ใช่อะไรอีกอย่าง ต่อไปนี้สถานการณ์โลก มันก็บีบ
อืม
ไม่ให้คนพยองกองทัพเผยอหน้าออกมาทำอย่างชนิด ไม่กลัวฟ้ากลัวดินอะไรเลยต่อไปนี้มันไม่ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วล่ะ
อืม อ๋อ
เพราะว่ามันจะมีคนวิ่งชนรถถังบ้างอะไรมั่งเห็นมันพูดพูดกันเขาพูดกันแบบชนิดที่ ตายก็ตายบางทีผมก็สั่งเสียแม่เตรียมเผาลูกแล้ว
โอ้โห
โอ้อันนี้มันก็ แสดงว่าเมื่อคำนี้ออกมาฝ่ายนู้นก็น่าจะ รู้ตัวอยู่บ้าง ว่าทำไปแล้วอะไรจะตามมาผลที่ตามมาไม่ใช่ความผาสุกร่มเย็นไม่ใช่เถลิงอำนาจยังมีความสุขถึงจะอยู่ได้ทุกขลาภ
อืม แต่ อืมทีนี้พอตอนที่มีการเสนอว่าต้องไม่จัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติหลวงพ่อบอกเรื่องนี้ยังไงฮะทำไมทำไมมีประเด็นแบบนี้
เออตรงนี้ยังยังเอาถอดหัวใจความคิดเห็นของเขาไม่ได้ ในเมื่อมันไม่มีสามัคคีปองดองแล้วถ้ารวมกันเป็นรัฐบาลแห่งชาติได้ตามแนวความคิดของพลเอกชวลิต
อ่า
เนี่ยมองดูเหตุผลก็น่าจะ พอมีได้บ้างถ้ามันถึงทางตันน่ะ
อืม
แต่ถ้ามันไม่ทางตันก็ไม่ควรมี
อืมอืมอาจจะเป็นไปได้ไหมหลวงพ่อเดี๋ยวผมอาจจะถามแบบชี้นำหน่อยเป็นไปได้ไหมว่ามองว่า เดี๋ยวพอมีรัฐบาลแห่งชาติก็ไม่ได้เลือกตั้งสิอย่างนี้แล้วใครตั้งมาล่ะเดี๋ยวจะไปเถียงกันเรื่องว่าใครตั้งอีก
นั่น
ใช่ไหมฮะ
ก็อาจจะมุมนั้น
อ่าอาจจะมุมนั้นมากกว่า
มุมนั้นเชื่อว่าเขาคงเห็นมุมนี้เขาจึงออกตัวเนี้ยข้อเนี้ยจุดยืนเนี้ย
อืม อืม
ออกมา
อืม อันสุดท้ายหลวงพ่อ อีกหนึ่งความฝัน นะอันนี้อันนี้นี่ผมถือว่าคมนะฮะในแง่ของการที่สิบข้อที่ไม่มีใครกล้าอ่านกล้าออกข่าวในสื่อทั่วไปนะฮะ
อืม อืม
วันนี้เหลือข้อเดียวซึ่งเป็นหัวข้อเดียวที่เขียนเรียบง่ายที่สุดนะระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง หลวงพ่อพูดเรื่องนี้หน่อยครับ
อย่างนี้ก็บอกไอ้คำว่าแท้จริงตัวเนี้ยมันอธิบายได้ชัดว่าที่แล้วมา จริงไม่จริง อยู่ในใต้รัฐธรรมนูญจริงหรือไม่จริง
อืม
คล้ายๆกับว่าไม่เชื่อมั่นว่าที่แล้วมา อยู่จริง
อืม
ยังต้องมีอะไรต่ออะไรที่เขาคิดว่าน่าจะ ให้เป็นเหมือนอย่างอะไรอังกฤษหรือ ต่างประเทศ ที่ไม่ ออกมา ทำอะไร
อืม
ให้ประชาชนส่วนหนึ่งนะแต่แต่มาว่าเรื่องนี้ ประชาชนไม่ใช่ทั้งหมด ที่จะรู้สึกว่าไม่ได้อยู่อย่างแท้จริง
อืม อืมอืม
แต่ต้องมีกลุ่มหนึ่ง
อืม
ที่ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้อยู่อย่างแท้จริง
แต่ว่าทั้งหมดเนี้ยในกรณีที่มีการออกมาเรียกร้องเนี่ยฮะ จะใช้คำว่าน้องๆก็ได้นะเพราะรู้สึกว่าจะเป็นรุ่นเด็กกว่าหลวงพ่อรุ่นเด็กกับผมเยอะเลยนะ
อืม ใช่
เออเขาบอกว่าเมื่อมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่เป็นประชาธิปไตยตามความต้องการที่แท้จริงของประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม แล้วก็เพื่อที่จะไม่ให้ใครที่อยู่ในประเทศจะต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ แต่ต้องอยู่อย่างเสมอหน้าโดยไม่มีข้อยกเว้นนะฮะหมายความว่าเช่นนั้นแล้วก็บอกว่าคณะประชาชนปลดแอกจะยึดถือในหลักการดังกล่าวนี้จนกว่าบรรลุ ด้วยเชื่อว่าจะสามารถนำพาประเทศไปสู่ความสงบสุขเจริญก้าวหน้าและความมั่นคงบริบูรณ์ได้สืบไปคือเขียนเขียนก็สวยงามนะฮะแล้วก็อธิบายแบบนี้แล้วก็ใช้คำว่านำพาประเทศไปสู่ความสงบสุขอันนี้จริงๆแล้วหลวงพ่อ ทุกคนก็อยากอยู่ความสงบสุขนะ
แต่เหตุปัจจัยของความไม่สงบสุขเนี่ยทั้งหมดทั้งสิ้นมันมากับความเห็นแก่ตัว ถ้าความเห็นแก่ตัวมันลดลงเมื่อไหร่ความสงบสุขมีแน่นอน แต่ถ้าความเห็นแก่ตัวยังเกิดรุนแรง ไอ้ความสงบสุขยากที่จะสมปรารถนา
อืม อืม
แต่ก็ฝันไว้ก็ดี
อืม
ฝันไว้ก็ดี
<laughs> หลวงพ่อ
ดีพออยู่เปล่าๆ
<laughs> หลวงพ่อครับสัญลักษณ์ในการ ในการที่เรียกอะไรจะต่อสู้หรือต่อต้านหรือว่าอะไรในการชุมนุมครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันก็แปลกนะหลวงพ่อ มีอยู่ช่วงหนึ่งตอนที่มีรัฐประหารใหม่ๆเนี่ยการชูสามนิ้วนี่โดนจับนะ
อืม
ตอนนี้จริงๆไม่รู้ว่าไม่จับหรือว่าชูกันเยอะเหลือเกิน
มันชูจนจับไม่ไหว
<laughs> ชูอยู่เยอะพอสมควรนะฮะแล้วก็มีคนถามนะฮะมีคนถามผมด้วยนะมีคนถามหลายๆคนแล้วก็ถามในในในไลน์ในอะไรด้วย
อืม
คือเขาถามแบบแบบความตั้งใจจริงๆถามว่าตกลงไอ้สามนิ้วมันแปลว่าอะไร
ก็ที่ดั้งเดิมของเขาก็ภราดรภาพเสมอภาพสันติภาพ
อ่าฮะเขามีของเขาอยู่
แต่นี้ ไอ้สามนิ้วเนี่ย ในทางทางพุทธศาสนาเนี่ยเขาจะมีนิ้วอย่างนี้อย่างนี้แต่ของนักศึกษาที่รู้สึกจะอย่างนี้
อ่า อ่า <laughs> นะฮะ
ถ้าถ้าถ้าอย่างนี้เป็นการประทานพรปางประทานพร
อ่าฮะ
แต่พอมารวมอย่างนี้
ฮะ
มันเป็นภัยบวกพรแล้วล่ะ
<laughs> หลวงพ่อหลวงพ่อเวลาสมมติว่าหลวงพ่อให้สัมภาษณ์ข่าวนี่นะถ้าหลวงพ่อชูนิ้วอย่างนี้นะหลวงพ่ออาจจะถูกถ่ายภาพนี้ไว้นะฮะ <laughs> ว่าหลวงพ่อชูสามนิ้วอันนี้แซวไว้เพราะว่ามีเอ่อมีพรรค
แต่ทำงี้ก่อนทำงี้ก่อน
อ๋อทำงี้ก่อนเดี๋ยวถ้าถ้าไงรายการเราจะออกสองอย่างเลยนะฮะจะได้รู้ว่าว่าเสมอภาคนะฮะ เพราะว่าตอนนี้มีมีเอ่อสสบางพรรคฮะชูนิ้วเพื่อยกตัวอย่างว่ามันไม่ดีนะฮะแต่แต่ว่าเพอยกนานนะฮะคนเลยถ่ายรูปเอาไปลงไปหมดเลยจนเข้าใจผิดว่าตกลงยกจริงหรือเปล่า <laughs> นะฮะอันนี้ก็ขำๆนิดนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องชูสามนิ้วเนี่ยผมจะคุยกับหลวงพ่อขออนุญาตสอบถามหลวงพ่อในเทปถัดไป แต่จะปิดท้ายเทปนี้ด้วยความน่ารักอย่างหนึ่งผมพูดคำว่าน่ารักนี่ผมหวาดเสียวมากเลยนะฮะ ลุงป้อมฮะหลวงพ่อคุณประวิตรฮะ มีคนถามว่านักเรียนชูสามนิ้วเนี่ยเป็นยังไงลุงป้อมบอกว่าเออไม่มีอะไรก็แค่ลูกเสือ
<laughs> ชาติศาสนา แต่เมื่อสองวันได้ยินมันเว้นชาติศาสนา ไม่ต่อด้วยพระมหากษัตริย์
นั่น
มีอยู่หมวดม็อบหนึ่ง
ฮะฮะก็มีมีหลายโรงเรียนนะแต่ว่าโรงเรียนที่เป็นข่าวเอ่อเป็นโรงเรียนราชินีนะฮะอืมนะฮะเอางี้เดี๋ยวเทปนี้ผมจบด้วยคำว่าลุงป้อมบอกนักเรียนชูสามนิ้วว่าแค่ลูกเสือนะฮะแล้วผมก็เผลอเผลอนะฮะ ชมลุงป้อมไปว่าน่ารักนะฮะแต่อันนี้ขอออกตัวนะฮะผมไม่ได้ชมเองนะฮะผม ผมเรียนแบบคุณชรมาหลวงพ่อ <laughs> รู้สึกว่าต้องตั้งหลักนิดนึงนะฮะ อ่าขอบคุณท่านผู้ชมนะครับเทปนี้เราจะจบแค่นี้ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาต่อเทปหน้านะฮะคลิปหน้านะฮะในวันถัดไปโดยการคุยเรื่องการชูสามนิ้วฮะ เรื่องนี้หลังจากจบเทปนี้แล้ว วันรุ่งขึ้นหรืออีกสองวันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเทปถัดไปเนี่ย ติดตามนะฮะอย่าไปไหนเด็ดขาด กราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการเราเดี๋ยวตอนท้ายเทปเราจะมีภาพที่วันนี้หลวงพ่อที่ที่เมื่อกี้มาถวายสังฆทาน
อืม
มีหลวงมีหลวงพ่อให้พรด้วยนะ
อืม
อ่าผมขอโทษท่านผู้ชมนิดนึงนะ หลวงพ่อเนี่ย ให้ทุเรียนด้วยนะฮะหลวงพ่อบอกว่า ห <laughs> ลวงพ่อบอกว่าให้ทุเรียนไป
อยากจะฝากไปถึงคนที่ถวายสังฆทาน
ผมก็ผมก็รับมาแล้วนะฮะคือเรามาทำสังฆทานแทนท่านแล้วนะฮะแล้วก็หลวงพ่อก็ฝากทุเรียนไปให้ท่านด้วยนะฮะแต่เนื่องจากเราไม่รู้จะส่งกลับไปไงฮะพวกเราขออนุญาตรับประทานทุเรียนแทนท่านด้วยนะครับ <laughs> หวังว่าคงไม่โกรธเคืองกันนะครับกราบขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณครับ
เจริญพร
ขณะนี้เราอยู่ที่วัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะครับ เราได้นำสังฆทานที่ ท่านผู้ชม ได้ ร่วมกัน ซื้อชุดสังฆทานจาก โลกวันนี้นะฮะ วันนี้มีทั้งหมดเจ็ดชุดนะครับเรานำมาทำสังฆทานแทนท่านทั้งหมดเจ็ดชุด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังภันเตสังฆทานานิหิตายะสุขายะ
สาธุ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะโตทินัง เปตานังกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะ ปัจจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง อ้าวได้บุญกันแล้วนะ ผู้ที่สนใจฟังรายการกัลยาโณโอเคของโลกวันนี้ แล้วยังได้ร่วมทำสังฆทานผ่านมาทางโลกวันนี้ด้วย ต้องถือว่าได้สองอย่าง และที่สำคัญที่สุด อีกอย่างหนึ่งถ้าจะถือว่าได้พิเศษ ก็คือได้ชำระชะล้างความตนีทีเหนียวความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ พอหามาให้ได้มาแบ่งเนี่ย มันจะไม่อยากไปแย่งของใคร การทำสังฆทานเนี่ยจิตใจมัน เบิกบานเป็นภูมิคุ้มกันความงกความโลภได้ดีที่สุดเจริญพร ยุคนี้มัน new normal แล้วก็มีออนไลน์มีอะไร ใช้ทำกันเยอะขึ้นแล้วล่ะเพราะว่าคนไม่มีเวลาก็ไม่มีเวลาเอาจริงๆ ออกจากงานไม่ได้ออกจากบ้านไม่ได้ ขับรถไม่เป็นอย่างเงี้ยอยากมาทำสังฆทานที่วัดก็ลำบากถ้าอะไรยุคสมัยใหม่ มันเอื้ออำนวยให้เราเนี่ยได้ทำดีกว่าไม่ได้ทำทำดีกว่าไม่ได้ทำเหมือนอย่างที่ก็บอก มาช้าดีกว่าไม่มา
แล้วพบกับรายการกัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอม กัลยาโณ ได้ใหม่ที่นี่นะครับ อย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อายุวัณโณสุขังพลัง สาธุ สาธุ สาธุ